หลังจากดวงดาวแห่งวิดีโอเกม ถูกพญาป๊าแผ่พลังมืดเข้าครอบงำ ผู้คนถูกดูดพลังชีวิตไปทีละน้อย ทว่าในที่ลับแห่งหนึ่ง ยังมีแสงเล็กๆ ที่ยังไม่ดับลง แสงของนักรบสาวทั้งห้า ผู้เป็นความหวังสุดท้ายของดวงดาว ทุกคนทุกคนทุกคน ไม่อม ไม่อม เราห้ามอม อย่าเพิ่งหมดหวัง
เอ้ยแต่แต่แต่เดี๋ยวนะแต่เราจะสู้ยังไงดีอะ
โอ้
เออเฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออะไรอะไรอะไร
งั้นผมขอแบบเสนออย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอะไรเหรอ
ถ้าสมมติว่าเรายังคิดไม่ออกตอนนี้อ่ะ งั้น เรามาร้องเพลงกันก่อนดีไหม
ไอเดียดีไอเดียดี
You're my babe, I am shy. Give it my all just to try.
POLAR1SS, light it up high, fly you up into the sky.
Hey มันจะดีแค่ไหน ในวันที่เรานั้นรักกัน
This is a perfect time คือสิ่งที่ใจฉันต้องการ
แค่อยากให้เธอนั้นเรียกว่ารักจะได้หรือเปล่า ให้เรารักกันจะได้ไหม
Hey เธอก็รู้ใช่ไหมถ้าหากบนฟ้านั้นมีดาว
แม้มันจะดีเท่าไร ถ้าหากว่าเรานั้นมีกัน
ถ้าเธอมีรักแค่พูดว่ารักบอกให้ฉันฟัง Just wanna make me yours Just wanna make you mine Wanna see us together บอกแล้วไม่ยอมให้โอ๊ยความมืดมามากสิ่งสำคัญไปอีกแล้ว
เพราะว่าหัวใจของทุกคนน่ะเป็นหนึ่งเดียวกัน
เป็นหนึ่งเดียวกัน และแน่นอนว่าเราจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดอ้าว
รับไปซะเถอะพลังของพวกเราว้าวว้าว
ทะยานไปฟ้าไกล อี เอ็กซ์ พี สะสมให้เราได้ก้าวต่อไปจับมือกันเอาไว้บอสไฟจะชนะให้ได้สู้ร่วมเคียงกันไป We'll fight make it perfect now นั่นก็คือ
เยอะ
และนี่ก็คือการประมูล
โอ้โหใครครับเนี่ย
อ้าวผมเองอะ
ต้องด้วย ซี เอฟ แล้วก็ตามด้วยราคาที่ตัวเองอยากจะประมูลเช่น ซี เอฟ สิบล้านอะไรแบบนี้
อ่ะถูกถูกค่ะ
สามารถทำได้สามารถทำได้
ใครใครพิมพ์แบบนั้นมาเอาพวกเราไปเลย พวกเราพร้อมที่จะเป็นเมดที่บ้านของคุณ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ฮานะโมโมซังสำหรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คีแคปสิบเอ็ด อันค่ะ
พร้อมกับขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วเจอกันในปีหน้าครบรอบหกปี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย